วันนี้จะพามาดูต่างประเทศเขาจัดจานหน่อยนะ โอ้ทำมาจากแตงกวาญี่ปุ่น ซอยซอยซอยถี่ๆกันออกแบบนี้นะทำเป็นรูปนกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นนกฮูกทำมาจากแตงกวาญี่ปุ่น <laughs> แม่มันน่าสนใจจริงๆ เริ่มจากการทำตัวนกแล้วก็ทำลูกตานะครับทำจากแตงกวานะด้วยมีดอีโต้นี่แหละ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้แย่ๆทิ่มๆออกมาเป็นตานก เออ แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ซอยนะ คอยดูนะจะซอยเป็น นี่หักออกโอ้ยเป็นจะงอยปากนก ที่เหลือจะทำอะไรอาจะทำปีกหั่นแตงกวาครึ่งหนึ่งแล้วก็ซอยบั้งบั้งบั้งให้ทีๆแบบนี้เป็นริ้วๆนี่สองอัน แล้วก็บี้ออกมา โอ้ สยายปีกแล้วสำหรับนกฮูกของเรา นี่ โอ้โห สวยนะคุณผู้ชม เออ แม่ไอเดียดีนะ แล้วก็นี่ มันเสาอากาศบนนกฮูกไปเนี่ย เออ อ่ะ ก็สวยงามดี อ่ะ เสริมขานิดหนึ่ง โอ้ จัดจานได้สวยงามมาก แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ